ก่อนอื่นนะครับ แฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงโต๊ะจะขายส่งรูปไปดูตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้นะครับพี่พิมพ์ at sign ก่อนนะครับรับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับหลวงปู่โต๊ะ วันนี้นะครับได้มีโอกาสได้เช่าพระปิดตาจัมโบ้สองนะครับ ปิดตายอดนิยมนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเนื้อใบลานนะครับอ่าแต่องค์ตะกรุดเงินหนึ่งดอกแต่องค์เนี้ยมีความพิเศษคือเป็นเนื้อโซนนิยมนะครับ ก็ถือว่านิยมแบบแก่ตั้งอิ่วเลยแบบจับเนื้อฉ่ำๆจัดๆเลยนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็องค์นี้นะครับ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ตะกรุดนะครับมีลักษณะเป็นตะกรุดเงินผิวกลับแล้วนะครับดูง่ายนะครับดูนะครับเนื้อฉ่ำดำเลยนะมีคราบอิ่วขึ้นมานิดหน่อยนะครับ นิ้วสิบนิ้วนี่ชัดหมดนะครับ พระหนานะครับ อ่านะครับ พระก็อยู่ในเกณฑ์หนาปานกลางนะครับ ไอ้เส้นพวกนี้ถือว่าเป็นเส้นก็เกิดจากการกดแม่พิมพ์นะครับแต่ไม่ได้ปิดไม่ได้แตกจากกันนะครับ อ่า หลวงปู่โต๊ะนะครับยันดวงสุกิติมาวัดประดู่ฉิมพีคีบดูง่ายเนื้อดูง่ายมากนะครับองค์นี้ถือเป็นองค์ครูเนี่ยขึ้นคราบอิ่ว นะครับ ใต้ฐานนะครับ ตะกรุดโผล่ชัดเจนอ่าเดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะครับ การพิจารณานะครับก็หนึ่งจับมาดูตะกรุดก่อนเลยนะครับ ดูตะกรุดดูธรรมชาติของข้างๆตะกรุดดูเนื้อนะครับแหมเนื้อจัดแบบนี้นะครับ เนื้อดูง่ายมากนะครับพระหลวงปู่โต๊ะนะครับเดี๋ยวนี้พระเก๊เนี่ยถ้าเป็นเนื้อผงเนี่ยโดยพระปิตาได้พิมพ์ดีมากนะครับ ดูเนื้อเป็นหลักเลยนะครับเนื้อแท้คือจบเลยนะครับ เนื้อแท้นี่คือจบทุกสายตาเลยนะครับเนี่ยเนื้ออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนี้พิมพ์ดีนะครับเราต้องดูเนื้อเนื้อนี่ถือว่าผมว่าเนื้อนี่เป็นจุดสำคัญมากนะครับเพราะพระเก๊ทำเนื้อไม่ได้นะครับ คีบร่องธรรมชาติดูเนื้อคราบอิ่วองค์นี้ถือเป็นพระที่ดูง่าย สบายหูสบายตามากๆเลยนะครับ อ่ะใครมีพระปิดตารุ่นไหนๆอย่างไรส่งรูปไปดูได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับ เข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้วก็เข้ามาพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับ ให้พิมพ์คำว่า แอดก่อนนะครับ แอด P I T I แล้วก็สามหนึ่งนะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ โอเคครับ หลวงปู่โต๊ะปีสามหนึ่งนะครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ อ่า กดแชทได้เลย